สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆ วี ไอ พี น่าใช้มาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อน หกพัน ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี รถโดยรวมสภาพสวยมากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สวยๆเลยครับ ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ โดยรวมสวยครบจบ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีนบุรีมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทย รถสวยสภาพนี้นะครับ สุดหรู วี ไอ พี เลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวา มีแอร์หลังนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ชมได้นะครับ เดี๋ยวลองชมภายในจะสวยถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ รถดีคัดเช็คเรียบร้อยสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ราคาสภาพแบบนี้ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะ อะไรเปลี่ยนตามกำหนดหมดเลยครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ สามแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะ อะไรเปลี่ยนครบจบนะครับ เครื่องเกียร์แน่นมากนะครับ รับประกันให้อีก หนึ่งร้อย วันนะครับ สาม เดือนรับไปเลยครับ ใครที่ว่าเครื่องไม่ดีเกียร์ไม่ดี เรารับประกันให้อีก สาม เดือนนะครับ มาชมได้เลยนะครับ รับประกันว่าสบายงามครบจบ หรูหรูดูดี วี ไอ พี แน่นอน เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า นี่เลยครับ กระจกก็อัตโนมัติทั้งคันนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้หมดนะครับ สำหรับเบาะนะครับ นี่มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย รถสวยสภาพดีนะครับ ใครถูกใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับด้วยตัวของท่านเองนะครับ รับประกัน สาม เดือนนะครับ ไมล์ประมาณ สามแสนหกหมื่น กิโลเมตร ดูแลศูนย์ตลอดครับ ดูแลศูนย์ตรงครับ อันไหนที่ควรเปลี่ยนเปลี่ยนหมดครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ เราจึงกล้ารับประกันให้อีก สาม เดือนนะครับ หนึ่งร้อย วันจัดไปเลยครับ รถโดยรวมสวยครบมากๆนะครับ สภาพดีๆนะครับ นี่ครับติดจอ Android พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Push Start นะครับ รถสวยทรงหรู น่าใช้มากๆนะครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ